สวัสดีครับ กระผมนายธีรพงษ์มุกบัง ครูคศ1โรงเรียนวัดห้วยคงคาวราวาสได้รับมอบหมายในการปฏิบัติหน้าที่จัดการเรียนการสอนในเนื้อหาสาระวิชาสังคมศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนครบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความคิด ทักษะการแก้ปัญหา ควบคู่ไปกับคุณธรรมจริยธรรม ด้วยทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 มีแนวนโยบายในการพัฒนาห้องเรียนให้มีคุณภาพ เพื่อส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างเต็มที่ กระผม จึงเล็งเห็นความสำคัญในการจัดห้องเรียนเพื่อพัฒนาทักษะของผู้เรียน โดยใช้รูปแบบของโครงงานสิ่งประดิษฐ์ตามแนวคิดของ STEM ศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะการแก้ปัญหา และกระบวนการการคิดสร้างสรรค์
ห้องเรียนคุณภาพในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรมโครงงานสิ่งประดิษฐ์ วิชาสังคมศึกษาสารภูมิศาสตร์ องค์ประกอบที่ 1 ห้องเรียนสะอาด บรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ ความสะอาดของห้องเรียน มีมุมไว้เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดอย่างเรียบร้อย ห้องเรียนมีพื้นที่และแสงสว่าง จำนวนโต๊ะและเก้าอี้มีเพียงพอต่อการจัดกิจกรรม มีมุมแหล่งเรียนรู้ มุมแสดงผลงานของนักเรียนที่เอื้อต่อการแสดงออกทางความคิดของผู้เรียน องค์ประกอบที่ 2 คุณภาพนักเรียน มีการจัดการเรียนการสอนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการจัดกิจกรรมกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้นักเรียนได้แสดงออกทางความคิด ให้เรียนรู้ตามความถนัดและความสนใจ ควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับเนื้อหา ประยุกต์ใช้กับแหล่งเรียนรู้อย่างเหมาะสม ทำให้เกิดประสิทธิผลกับนักเรียนโดยตรง อีกทั้งยังสอดแทรกความมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ สร้างเสริมสุขลักษณะที่ดี เพื่อพัฒนานักเรียนได้ครบทุกด้าน องค์ประกอบที่ 3 คุณภาพของครูผู้สอน เนื่องด้วยการจัดการเรียนการสอน มุ่งเน้นกระบวนการสร้างการเรียนรู้ จึงมีการพัฒนาตนเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ ให้รู้เท่าทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และมีการเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรม มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง จัดทำแผนการเรียนรู้สำหรับนักเรียน มีการวิเคราะห์จัดเก็บข้อมูลของนักเรียนรายบุคคล เพื่อออกแบบการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับนักเรียน เปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูกับนักเรียน อีกทั้งนำเทคโนโลยีและรูปแบบการสอนที่ทันต่อยุคสมัย และครอบคลุมในเนื้อหาวิชา